ยอดสุดยอด
รอชม
อืม อยากดูเลยอ่ะ ทีมก่อนด้วยนะอยากดูทีมก่อนด้วยเหมือนกันทั้งสองทีมเลย
อยากดูทุกทีมมา
ทีมที่สามครับ
น้องลูกตาลคนที่จะ present ก็มีลูกตาลมีทั้งสามคนเลยค่ะ มีน้องลูกตาลมีน้องนีน่าแล้วก็น้องอิ่มเอมค่ะ นี่ ลูกตาลพร้อมไหมคะ
ค่ะ แต่ว่าหนูเปิดกล้องไม่ได้อะค่ะ
โอเค
แบบมีปัญหานิดหน่อย
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
เชิญจ้ะ
ค่ะ พวกเรากลุ่มที่3นะคะ ที่เราจะทำอะค่ะ สื่อที่เราจะทำจะเป็นวิดีโอสั้นกับโปสเตอร์ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของพวกเรานะคะ จะเป็นบุคคลอายุ 13 ถึง 20 ปีค่ะ ประเด็นที่พวกเราจะนำเสนอคือการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะ แสดงให้เห็นถึงปัญหาการบูลลี่ค่ะ หลายๆคนรู้ว่าการบูลลี่นะคะ คืออะไร แต่ไม่รู้ว่าการโดนบูลลี่เป็นยังไง คำว่าบูลลี่ในปัจจุบันนะคะ ถูกนำมาใช้กันมากมาย แต่ว่าบางคนใช้คำว่าบูลลี่อะค่ะ โดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการโดนบูลลี่เป็นยังไง การโดนเป็นยังไง รู้สึกยังไง มีผลกระทบยังไง พวกเราเลยต้องการที่จะทำสื่อเพื่อแสดงให้เห็นถึงมุมมองของคนที่โดนบูลลี่ และความรู้สึกของคนที่โดนบูลลี่ ซึ่งสิ่งที่พวกเราจะนำเสนอค่ะ เป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้นค่ะ ต่อไปเลยค่ะ นี่นะ
ค่ะต่อไปก็เป็นหนังสั้นนะคะเป็นวิดีโอสั้นๆค่ะเกี่ยวกับ Storyboard ก็ Storyboard นะคะ ก็คือจะเปิดมาฉากแรกค่ะ ก็คือเป็นฉากที่ มีคนเต้น TikTok แล้วก็มีการคอมเมนต์ bad bad ก็คือคอมเมนต์แย่ๆโผล่ขึ้นมา แต่เขาก็ไม่สนใจค่ะ แล้วก็ skip skip ทาน skip ไปเรื่อยๆ จนเจอคอมเมนต์ที่แบบดีบ้างสลับกับแย่บ้างค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ
ขออธิบายเพิ่มนะคะ คือช็อตเมื่อกี้อ่ะ มันจะมีช็อตที่เต้น TikTok ทั้งหมดสามรอบ ซึ่ง เราจะใช้การเร่ง speed up คลิปเพื่อให้เหมือน run ไปสู่ฉากต่อไปค่ะ ประมาณนี้
อือฮึ
สไลด์ต่อไปค่ะ โอเคค่ะ ฉากต่อไปก็จะเป็นฉากที่ตัวละครหลักของเรานะคะ นั่งอยู่บนเตียง แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เพื่อนก็พิมพ์บอกว่าเดี๋ยวจะมาหาที่บ้านนะ แล้วก็ฉากต่อไปนะคะ ก็คือตัวละครหลักเนี่ยก็เดินเข้าไปที่หน้ากระจก แล้วก็เห็นเงาสะท้อนของตัวเองที่กำลังร้องไห้อยู่ ตั้งแต่ช็อต4เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาใช้ดนตรีที่เป็นดนตรีที่ค่อนข้างจะมีจังหวะที่หน่วงแล้วก็กดดันนะคะ แล้วก็ฉากต่อไปก็จะเป็นการกินยานะคะ ค่ะสไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ พี่บีมค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ฉากต่อไปก็จะเป็นการกินยาเหมือนกันแต่ว่าเราซูมเอาท์ออกมาให้เห็นครึ่งตัวนะคะ ฉากต่อไปก็คือเก็บยาเข้าไปในซองฉากนี้เราก็จะได้รู้ว่ายาที่ตัวละครหลักกินเนี่ยจะเป็นยาของแก้อาการโรคซึมเศร้า ฉากนี้ก็ดนตรีก็จะหยุดไปนะคะ ฉากต่อไปก็คือ จะเป็นช็อตที่ถ่ายจากมุมเตียงฉายไปที่ตัวละครเลย ซึ่งก็คือจะมี noti เด้งมาที่มือถือที่วางอยู่บนเตียง แล้วก็ตัวละครหลักของเราเนี่ยก็จะให้ความสนใจกับ noti อันนั้น ค่ะ หน้าต่อไปได้เลยค่ะ
ขึ้นยังคะ
ขึ้นแล้วดิ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่เหรอเออ
ฉากต่อไปก็คือเพื่อนก็จะเหมือนพิมพ์มาบอกว่า มาถึงแล้วดนตรีจะเปลี่ยนเป็นดนตรีที่ค่อนข้างจะมีจังหวะที่สดใสขึ้น แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ ฉากต่อไปก็คือไปที่หน้ากระจกนะคะ ก็คือตัวละครเนี่ยก็จะหยุดร้องไห้ อาจจะมีการปาดน้ำตาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองในกระจกหนึ่งที แล้วก็ฉากสุดท้ายก็จะเป็นการเหมือนโยนมือถือลงบนเตียงอะค่ะ แล้วก็เดินลงไปรับเพื่อนข้างล่าง โดยที่ก็จะถ่ายจากเตียงเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็นกลายเป็นจอดำแล้วก็ขึ้นข้อความมาประมาณว่าการโดนบูลลี่เนี่ยไม่สมควรที่จะมีใครต้องโดนถึงแม้ว่าภายนอกของคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะดูเหมือนว่าโอเค อาจจะดู happy ดี แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยการบูลลี่มันจะสร้างอะไรสักอย่างที่เหมือนเป็นแผลในใจ คือช็อตเนี้ยเรากะว่าจะใส่ ความหมายเล็กๆของอุปกรณ์ประกอบฉากซึ่งก็คือจะเป็นดอกไม้นะคะ ในฉากที่เต้น TikTok 3ช็อตแรกอะค่ะ ช็อตที่1เนี่ยจะใช้ดอกไม้ในฉากอาจจะเป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความสดใสอย่างดอกเดซี่เอาไว้ในฉากนะคะ เป็นดอกเดซี่ที่ค่อนข้างจะมีลักษณะที่สมบูรณ์ แล้วก็หลังจากที่ผ่านคอมเมนต์แย่ๆเนี่ยดอกเดซี่ในช็อตที่2เนี่ยก็จะเริ่มเหี่ยวลงนะคะ แล้วก็ในช็อตสุดท้ายเนี่ย ดอกไม้ที่ใส่ก็จะเปลี่ยนชนิดเป็นดอกไม้ที่ เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งอะค่ะที่มีความหมายแสดงถึงความแบบเศร้าหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้คิดกันจริงจังว่าจะใช้เป็นดอกอะไร แต่ว่าความหมายในของตรงนี้เนี่ยก็คือ การที่โดนบูลลี่หรือว่าโดนคอมเมนต์แย่ๆเนี่ย มันจะทำให้เราอะค่อยๆสูญเสียตัวตนของตัวเองไปทีละนิดจนกระทั่งเราได้กลายเป็นคนใหม่ที่สร้างกำแพงขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ประมาณนี้ สำหรับคอนเซปต์ของ เรานะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นโปสเตอร์ที่เพื่อนๆก็คือคุยกันว่าจะเป็นอารมณ์เหมือนมีคนนั่งเศร้าเป็นคนที่โดนบูลลี่อยู่ โดยโปสเตอร์ที่ออกแบบคร่าวๆก็คือจะมีคำพูดคำจาที่มีการด่ามีการเสียดสีของคนคนนั้น และคนคนนั้นก็จะนั่งเศร้าอยู่คนเดียว โดยเราจะใช้สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าหม่นๆนะคะให้โปสเตอร์มันรู้สึกถึงความเศร้า และใช้ตัวหนังสือที่สะท้อนว่าทำไมถึงต้องบูลลี่ค่ะ เป็นเหมือนตัวหนังสือสีแดงหรือว่าตัวหนังสือสีอื่นๆ อันนี้ก็ยังไม่ได้คิดกัน มากเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็น่าจะใช้หนังสือสีแดงเพื่อเป็นสื่อที่ว่าแบบ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา เจ็บๆอะค่ะ ว่าแบบทำไมถึงต้องบูลลี่อะไรอย่างงี้ค่ะ การนำเสนอก็จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เชิญอาจารย์ก่อนเลยครับผมขอเขียนก่อน
อาจารย์ว่าก็จริงๆเรื่องนี้ก็เข้าใจง่ายดีนะในการเรียงลำดับอะค่ะอาจารย์มีติดตรงที่ว่า มีดอกเดซี่อะ เพราะว่าตอนนี้คุณสื่อสารที่บอกว่าข้างนอกเป็นอย่างหนึ่งแต่กระจกอะมันสะท้อนข้างในที่เขาเศร้าอาจารย์ว่าเออน่าสนใจดีนะคะฉะนั้นจริงๆแค่ตรงนั้นน่ะอาจารย์ว่าคนก็เข้าใจแล้วนะเมื่อคุณอธิบายแต่พอมีดอกเดซี่มีอีกอะค่ะเวลาที่เราทำงานอะ หนังโฆษณามันอยู่บนจอทีวีเนาะเราไม่สามารถวิ่งไปทุกบ้านแล้วก็บอกว่าเธอเธอดูดอกเดซี่ด้วยนะเธอเธอดูดอกเดซี่ด้วยนะใช่ไหมคะหนังจะต้องสามารถเล่าเรื่องด้วยตัวมันเองได้อาจารย์รู้สึกว่าพอคุณบอกเออเต้นเต้นแล้วมาส่องกระจกอะหน้าคนอะยิ้มแต่หน้าในกระจกร้องไห้อะไรเงี้ยมันก็บอกเหมือนที่คุณบอกตอนท้ายว่าเออคนที่ดูข้างนอกเนี่ยภายในแต่พอโดนบูลลี่เนี่ยข้างในเขาอะ มันเศร้านะอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อธิบายเยอะแล้วอะอธิบายได้เข้าใจแล้วอะพอมีดอกเดซี่อาจารย์ว่า มันเยอะไป มันเริ่มเยอะไปอะค่ะเนาะแล้วก็ตัวโปสเตอร์อาจารย์ว่าจุดเด่นของเรื่องนี้ที่เราสามารถเอามาใช้สำหรับทำโปสเตอร์ให้มันมีความเกี่ยวกันก็คือภาพกระจกกับภาพตัวจริงก็ได้หรืออะไรเงี้ยให้รู้สึกว่าคนที่โดนบูลลี่อ่ะจริงๆแล้วหน้าเขาดูยิ้มและข้างนอกแต่ข้างในอ่ะมันเศร้ามากเลยแต่คุณจะเป็นภาพกระจกหรือภาพอะไรแต่อาจารย์ชอบตรงเนี้ยคือให้ keep ตรงเนี้ยเอาไว้เอามาใช้ในสื่อตัวโปสเตอร์ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นอันนี้แบบว่าไม่เป็นพูดธรรมดามันก็จะหลุดจากตัวหนังที่คุณพยายามทำไปอะนะคะก็ประมาณนี้ค่ะเชิญ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
พี่เมธก่อนเลยไหมครับ
พี่แบงก์ก่อนดีกว่าฮะ
อืม
ครับผมอ่ะ
รอลอกข้อสอบฮะ
<laughs> ข้อสอบการล็อกพี่เมฆเหมือนกัน
<chuckles> อืม
ครับ อ่าเอาพี่เอาเป็นโปสเตอร์ก่อนก็ได้ครับจริงๆโปสเตอร์ ก็ชอบไอเดียคือทีมสามพี่ชอบนะที่เป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็โฟกัสไปเรื่อง cyberbully อะไรเงี้ยทำให้ เราสื่อสารง่ายแล้วก็
อืม
อย่างวิดีโอและโปสเตอร์ของเราอ่ะไม่ได้ซับซ้อนมากอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า ถ้าเรา ทำให้มันดีออกมาเงี้ยมันจะตรงไปกับมันจะ ตรงกับผู้ที่ได้รับสารจริงๆอะไรเงี้ย ครับผมอย่างตัวโปสเตอร์อะไรเงี้ยจริงๆอย่างกับบูลลี่วายอะไรเงี้ย ก็ชอบไอเดียเหมือนกันว่าแบบมีคำด่าแล้วก็บูลลี่วายแต่ว่า อาจจะต้องไปคิด keyword แบบอาจจะใช้คำที่แบบ ให้ดูแล้วแบบ บูลลี่ทำไมอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นคำที่แบบคำไม่ดีไม่ดีอะไรหรือว่าหรืออารมณ์แบบประมาณแบบว่า หยุดบูลลี่อะไรเงี้ย ไม่ใช่คำนี้นะหมายถึงคำประมาณเนี้ยหยุดบูลลี่แล้วก็เป็นคำที่แบบเป็นคำแย่ๆอะไรเงี้ยพอเราดูปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเออบูลลี่มันไม่ดีนะทำเราบูลลี่เรามันทำให้เกิดเอฟเฟกต์อะไรอะไรเงี้ยอย่างที่อาจารย์บอกอาจจะเป็นแบบ หน้ากระจกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า คนข้างในแข็งแกร่งข้างนอกเออข้างนอกแข็งแกร่งข้างในอาจจะโดนแบบ บูลลี่มาเยอะอะไรเงี้ยครับ จริงๆคำพูดแบบ ตัวหนังสือสีหรือว่าคำพูดแบบคมๆชัดๆแบบปึ้งอะไรเงี้ยมัน คนเห็นแวบมันก็จะแบบ impact ละอะไรเงี้ย คือโอเค เขาเรียกอะไรของเรามันเล่าเรื่องง่ายแต่จริงๆมันก็ทำให้ Impact ได้อะไรเงี้ยครับอาจจะใช้คำพูดหรือคำแบบสั้นๆที่แบบ มันเข้าถึงทุกคนเลยครับ ใช่ ครับ รอดูเหมือนกันครับอันนี้
แค่นี้ใช่ปะ
ใช่ครับเอาให้พี่เมธเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ เราทำหนังเนาะ แล้วหนังเราอะอยู่บน YouTube บางช่วงก็ชม แต่เยอะช่วงกว่าคือด่า หนังกากากผู้กำกับมันเรียนหนังมาเปล่าวะ นี้เลยนะ ที่เราโดนอ่ะ ใช่ป่ะก็จะมีความแบบนั้นอยู่ก็คงจะคล้ายๆคล้ายๆกับอะไรในหนังเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไง จิตใจแข็งแกร่งมาก นะฮะทีนี้ เห็นด้วยกับอาจารย์ ขอโทษครับอาจารย์ ICT ครับ <laughs> อาจารย์ชื่ออะไรนะอีกทีผมพยายามจะเรียกชื่อเรียกไม่ถูก
อาจารย์บิ๊กค่ะอาจารย์บิ๊ก
อาจารย์บิ๊กนะครับ
บิ๊ก ค่ะ
โอเคเห็นด้วยกับอาจารย์บิ๊กในเรื่องดอกเดซี่คือจริงๆมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีแหละแต่ถ้าถามเราก็บ้านๆไปคือถ้าพูดถึงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดมาดอกไม้สดชื่นมาดอกไม้ค่อยๆเหี่ยวแต่เรารู้สึกเก๋ไก๋ตรงเปลี่ยนเป็นดอกไม้ดูเศร้าแต่ว่าดอกไม้เนี่ยสัญลักษณ์เราพูดไว้อย่างนี้แล้วการใช้สัญลักษณ์อะฮะ โดยประเด็นก็คือคนควรจะต้องเข้าใจสัญลักษณ์นั้นผ่านการปูหรืออะไรมาถ้าสมมติว่าใส่ลงไปเฉยๆแล้วยิ่งถ้าใส่ซ่อนเนี่ยสมมติว่ามันอยู่บนเฟรม TikTok แล้วดอกไม้อันเท่าปลายนิ้วก้อย วางไว้ตรงนั้นแล้วอีกอันนึงมาเป็นเฟรม TikTok เหมือนเดิมแต่ดอกไม้มันเหี่ยวลงหนูพยายามใส่พี่รู้แต่คนไม่เห็นคนมันไม่ได้ถูกเน้น แต่ถ้าสมมติว่ามันตัดสลับมาเป็นแบบอ่ะเปิดภาพด้วยไอ้ดอกไม้อันนี้ก่อนกล้อง pan ไปเห็นเขาเต้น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 เดินบุรีกล้อง pan กลับมาปั๊บแม่งกลายเป็นเหี่ยวสมมุตินะ มันก็จะมีความชัดเจนขึ้นแต่อันที่เก๋กว่าอย่างที่อาจารย์บิ๊กพูดไปอันที่เก๋กว่าคือกระจก คือกระจกแต่เราสงสัยอันนึงอ่ะไอ้คนที่ส่ง message มาที่บอกว่าจะมาแล้วมาถึงแล้วคนนั้นเขาเป็นใครแล้วเขายังไงนะ
เป็นเพื่อนค่ะ
เป็นเพื่อนค่ะ
เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เหมือนหวังดีกับเราอะไรเงี้ยคือคนที่เราพยายามชูด้านที่สดใสของเราออกไปอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าคืออย่างไอ้เรื่องเนี้ยคือหนูว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคือมันมีเพื่อนหนูคนหนึ่งที่มันเป็น
อ๋อฮะ
feel ประมาณนี้คือเหมือนว่าเขาอะเวลาเขาโดนบูลลี่หรือเขาอะไรเงี้ยเขาจะเก็บเรื่องที่เครียดอะเอาไว้คนเดียวโดยที่เขาจะพยายามเหมือนว่าไม่ให้คนอื่นรู้สึกเครียดตามเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วไอ้คนเนี้ย มันทำอะไรให้นางเอกเราสบายใจบ้างอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าเกิดเราจะมีนางเอกเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้พี่แนะนำหนึ่งเรื่อง ตั้งชื่อให้มันซะหน่อย
โอเคค่ะ
เป็นน้องแจ่มน้องอะไรก็ได้ไม่แล้วตัวละครตัวเนี้ยเขาจะมีตัวตนขึ้นในหน้าตาในหัวเรา แต่ถ้าเราไม่ตั้งชื่อชื่ออลิส
อลิสก็ได้อลิสก็ได้
อะไรสิล่ะ
อีนั้นซึมเศร้าอยู่
<laughs>
ไม่คือถ้าตั้งชื่อแล้วมันก็จะชัดเจนขึ้นทีนี้เนี่ยไอ้ผู้ชายคนนั้นที่เขา message มาเขาทำอะไรบ้างอะลูก เขาแค่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
message มาบอกว่าฉันจะไปหาไอ้ผู้ชายผู้หญิงไม่รู้
อ่าคือจริงๆเราถ้าเกิดว่าเปิดตามใน storyboard อะค่ะตอนที่ มันมีฉากที่เต้น TikTok ถูกไหมคะคอมเมนต์อะมันจะอยู่ข้างๆแล้วก็จะมี
ใช่ใช่
noti ไลน์อะเด้งขึ้นมาด้วยคือคนเนี้ยจะเป็นคนที่คอย cheer up ตลอดอะ ประมาณว่าแบบว่า
โอ้โห
อ๋อ เนี่ย
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ของเราเนี่ยพี่เรียกว่าเป็นเกมหาสมบัติ
ซับซ้อนมาก
ข้อมูลหนูซ่อนเล็กๆเต็มไปหมดเลยหนูต้องเน้น อะไรที่อยากให้คนดูรู้สึกหนูต้องเน้น มันถึงมีการเรียนเรื่องขนาดภาพมุมกล้อง
คิดว่าอาจจะใส่พวกว่าเสี ยงภาคตรงที่เป็นข้อความเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะไม่ต้องถึงขนาดไม่แน่ใจยังไม่รู้
ไม่ต้องหรอกมั้งมันจะกวนหรือเปล่าลูกเพลงเพราะมันจะต้องมีเพลงเต้น
เออ เออ
TikTok ใช่ไหม หรือเปล่า ไม่รู้ลองดูลองดู
เออใช่แค่สมมุติว่าถ้าสมมุติว่า โอเคเขาก็ส่ง message มาจังหวะนั้นไอ้จังหวะนั้นก็ซ่อนๆไว้ก็ได้ไม่เป็นไรน่ารักดีเก๋ดีเวลาใครเข้ามาถามจะได้แบบว่านี่ไงเราใส่ไว้ตรงนี้อะไรเงี้ยเผื่อเขาไม่เห็นแต่ว่าไอ้ตรงจุดที่เน้นอย่างเช่นตอนที่ข้อความเข้ามาอย่างแบบว่า
<laughs>
เฮ้ยสมมุติเอาตรงๆเลยนะเอาแบบตรงๆบ้านๆก่อนเลยนะ เฮ้ยเห็นคอมเมนต์แกแล้วว่ะสู้ๆนะ เดี๋ยวกูไปหาหรืออะไรที่แบบ นึกออกป่ะแต่ในมุมเราอาจจะแบบว่าแค่เพื่อนทักมาเพื่อนที่เข้าใจเราคนหนึ่งทักมามันก็แบบ อบอุ่นแล้วเพียงแต่ว่า ไอ้กับการที่ทักมาเท่านั้นอ่ะที่เขาทักมาว่าอยู่บ้านไหมใช่ไหม อยู่บ้านไหมอยู่บ้านใช่ไหมเดี๋ยวไปหาแล้วไอ้นี่ยิ้มขึ้นมาเนี่ยมันยัง
ใช่ค่ะ
เราว่า มันก็พอบอกได้แต่ว่าการแสดงมันต้องดีมากอ่ะ เขาเข้าใจเราใช่ไหม
เข้าใจ
ว่าเขาตอนนี้เราอาจจะไม่รู้สึกแต่ถ้าเกิดเราอยากจะย้ำเพราะด้วยเวลามันสั้นเนี่ยมันอาจจะแบบว่าหรือว่าอย่างฉากในกระจกเนี้ยเราลดเวลาได้ไหมว่าอันนี้ ในมุมพี่เมธคนเดียวเลยนะ ถ้าเป็นพี่เมธทำพี่เมธจะบอกว่าก็ถ่ายมันเต้น TikTok เนี่ยแหละพอเต้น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 เสร็จปุ๊บ จากเฟรม TikTok กล้องออกมาเห็นแม่งมีกล้องตั้ง มีคอมเมนต์อะไรแบบเมื่อกี้แหละ แล้วตัดไปที่กระจกคือตอนที่มันเต้นอยู่หน้ามันยิ้มมันอ่านมันเห็นคอมเมนต์หน้ามันก็ยิ้มแหละ แต่พอตัดไปที่ในกระจกทั้งที่เต้นอยู่นะ ในกระจกที่เต้นอยู่อันนั้นน่ะหน้าเศร้า แล้วก็ตัดมาเป็นร้องไห้ในกระจกเต้นอยู่แต่ร้องไห้แล้วพอตัดกลับมาหน้ามันก็ยังยิ้มแล้วก็เต้นต่อไปก็ให้เห็นว่านี่มันคือสะท้อนในจิตใจแทนที่จะมายืนส่องหน้ากระจก อีกทีหนึ่งหรือว่าอีกทีตัดมายืนหน้ากระจกมาย้ำ message กระจกก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้เป็นมุมพี่เมฆคนเดียวนะเว้ย คือถ้าเป็นพี่เมฆทำพี่เมฆว่ามันจะเก๋ดีแล้วมันก็น่าจะชัดเจนว่าโอเคหนึ่งไอ้นี่แสดงความสามารถมีคนด่า ในระหว่างที่มีคนด่ามันก็ปั้นหน้ายิ้มไปแต่จริงๆแล้วมันเศร้า รวบทั้งหมดเข้ามาเลยแล้วก็ค่อยมาย้ำแล้วเสร็จแล้วก็พอเพื่อนที่มันโผล่มาเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่แสดงการให้กำลังใจอย่างชัดเจนเพราะว่าตอนท้ายเขาก็ไม่ได้โผล่มาไง ใช่ไหมเขาโผล่มาไหมไม่อีนางเอกเดินออกไปคนเดียวเพราะฉะนั้นมันต้องมีความ
ไม่ได้โทรค่ะ
ชัดเจนบางอย่างมันอาจจะเป็นคำง่ายๆก็ได้นะ ไปกินข้าวกันมึงจะได้สบายใจแต่ไม่พูดเรื่องที่โดนคอมเมนต์มาเลยนะ แต่ทำให้คนดูรู้ว่าแบบโอ้โหไอ้เชี่ยเนี่ยคือกำลังใจ แล้วคนที่บูลลี่เนี่ยแม่งต้องการแค่นี้แหละใครสักคนที่เข้าใจมัน อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะชัดเจนขึ้นขอชื่นชมเราชอบ storyboard เราชอบ storyboard ตรงไม่รู้ใครวาดมาแต่ว่ามันมีมุมมองอ่ะมันมีมุมกล้อง มันมีขนาดภาพมันมีมุมที่แบบอ่ะลงมาล่างเตียงมันจะมีอะไรบางอย่างหรือว่าบางมุมที่แบบอ่ะก่อนหน้านี้ที่ เราชอบอยู่มุมหนึ่งมากเลย ถอยไปอีก ถอยไปอีก เอาไม่มีแล้ว
มุมดอกเดซี่ป่ะฮะ
ไม่ใช่ <laughs> อีบ้า
หยอกหยอกหยอก
อ่ะงั้นกลับไปไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางขวาไปทางขวา อ่ะอย่างอันเนี้ยรู้จัก insert ปุ๊บอ่ะเราชอบมุมเนี่ยไอ้มุมขวาสุดเนี่ยที่เป็นเตียงแล้วข้างหลังเป็นกระจก คือโอเคไอ้อย่างเงี้ยเราเรียกว่า storyboard ที่มันทำงาน คือมันไม่ต้องวาดสวยแต่ว่าแบบ รู้ว่าในเฟรมมันจะมีอะไรและอะไรมันสำคัญในเฟรมอ่ะ เพียงแต่ว่าดอกเดซี่ถ้าหนูจะใช้เติมเข้ามาหนูควรจะต้องเน้นมัน ไม่ควรจะปล่อยไกลๆให้คนดูเดานะฮะอันนี้อันที่หนึ่ง เนาะหน้าพี่แคสกลับมาแล้วแปลว่าเวลากูหมดไปแล้ว ก็ฝากไว้ประเด็นนี้ส่วนเรื่องโปสเตอร์ก็อย่างที่พี่ๆเขาพี่ไม่ได้ถนัดเรื่องโปสเตอร์มากมายหรอกแต่พี่ก็มีความรู้สึกว่า อันเนี้ยหนังเรื่องเนี้ยจุดที่เราจะจุดดีของมันเลยนะคือเข้าใจง่ายไม่ได้ยากมาก แต่มันมี message ซ่อนอยู่เยอะ ซึ่งมันอาจจะไปขัดขวางความเข้าใจแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เข้าใจยาก แต่จุดเสียของมันสำหรับเราก็คือ มันอาจจะดูเรียบไปถ้าลีลามันน้อย เพราะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรไอ้นี่เต้นๆมีคนด่าเศร้ากูกินยากินยาเสร็จแล้วเพื่อนโทรมาแล้วก็ออกจากบ้าน เพราะฉะนั้นเชิงอารมณ์มันจะต้องทำงานมากๆเพราะไม่งั้นมันถ้ามันเล่าแค่นี้แล้วสมมุติว่านักแสดงใครไม่รู้ล่ะที่จะเอามาเล่นแล้วเล่นไปไม่ถึงเป้าเราเนี่ย มันก็จะกลายเป็น คลิปง่ายๆคลิปหนึ่งแล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าดอกเดซี่เราไปซ่อนไว้ดอกเดซี่ไม่ออก ไอ้นั่นไม่ออกข้อมูลที่เราใส่ไว้อะมันไม่ออกมัน present ไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณค่าของเรื่องนี้ตกลงข้อนี้ต้องระวัง นะอันนี้พูดในฐานะพี่น้องเลยเราอยากให้แบบเฮ้ยเราอยากเห็นในทุกเรื่องทั้งทุกเรื่องที่ present มาเนี่ย เราอยากเห็นให้มันออกมา ทำงานในรูปแบบที่เราอยากจะให้มันทำงานได้จริงๆอ่ะ แต่เราเข้าใจเรื่องประสบการณ์เดี๋ยวมันก็ต้องทดลอง test กันไปเนาะ โอเคจ้ะขอบคุณมากเท่านี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
นี่กลุ่มที่5แล้วใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
กลุ่มที่สามกลุ่มที่สาม
อ๋อโอเคขอโทษ กลุ่ม4
กลุ่มสี่แล้ว